เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่ในรายการวรกชน WinRockeR Channel นะครับผมแล้วตอนนี้อยู่ในช่วง ถามมาหน่อยตอบแน่นอนนะครับผมแล้วอันนี้ก็คือ EP แรกเช่นเดียวกันคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปแรกซึ่งเรายังไม่ได้เปิดให้คนมาคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวเราจะตอบอะไรแบบนี้นะครับอันนั้นยังนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอาคอมเมนต์นะครับจากที่เคยคอมเมนต์มาก่อนๆแล้วที่ผมอาจจะเคยตอบบ้างหรือว่ายังไม่เคยตอบนะครับผมคนที่คัดมาคือน้องฟิลนะครับผมถ้าเจอคำถามโง่ๆก็โทษน้องฟิลนะครับผมแล้วหลังจากที่คลิปนี้ลงไปแล้วนะครับผมใครอยากถามอะไรหรือว่าอยากออกคอมเมนต์หรืออยากออกคลิปก็สามารถคอมเมนต์ได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ใส่แฮชแท็กว่าถามมาหน่อย ตอบแน่นอนนะครับผมนี่ครับแฮชแท็กตรงนี้ครับผมถามมาหน่อยตอบแน่นอนนี่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลยนะเมฆนะ <laughs> ใหญ่ๆเลยนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูตั้งแต่คำถามที่1นะครับฟิลคัดมากี่คำถาม
ประมาณ30นิด
30ใช่ไหมอ่ะ costume วันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเราอัดกันในห้องมันหนาวมากเลยนะครับแล้วก็ไฟเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมขอเนี่ยใส่เสื้อตัวนี้นะครับเอาเปล่าเท่ แต่ก็หนาวจริง โอเคนะครับไปดูคอมเมนต์ที่1กันนะครับผม คอมเมนต์ที่1ครับผม จากคุณ RTX นะครับผม RTX นี่ผมเห็นคอมเมนต์บ่อยมากเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะคุณที่มาคอมเมนต์กันบ่อยๆผมชอบมากๆเลยผมชอบที่แบบเห็นคนเดินมาคอมเมนต์อะผมรู้สึกว่าแบบเขา support เราจริงๆครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคอมเมนต์ว่ารออยู่ครับผมมากับแก๊งมาแบบดิฟสัตและ First Car ผมก็ขอบอกก่อนเลยนะครับผมว่าทั้งดิฟสัตและ First Car เนี่ยจะปล่อยเร็วๆนี้นะครับในรูปแบบของ MV Official ด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับกำลังวางโปรเจกต์เรื่องถ่ายกันนะครับว่าแบบจะถ่ายกันยังไงให้ออกมาแบบสมบูรณ์ที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับผมจากคุณกมลวันนะครับผมกมลวันนะครับผมอยากให้พี่ไอซ์มากินปาร์คจังอยู่ปลวกแดงจังหวัดระยองครับจังหวัดระยองรอผมสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปถึงแน่นอนรอโควิดไซสักนิดหนึ่งนะครับไปเจอกันแน่นอนใครอยู่ระยองเดี๋ยวเจอกันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับผมคุณภาสินสองชัยสงสัยใช่ไหมสงสัยเหรอสอง คุณภาสินสองใสนะครับผมคอมเมนต์ว่าพี่ครับผม snap แล้วบอร์ดไม่ถอยหลังควรทำยังไงครับ snap แล้วบอร์ดไม่ถอยหลังเนี่ยผมจะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเราจะต้องของแบบนี้มันอยู่ที่การฝึกยิ่งเราฝึกมากนะครับมันก็จะสมบูรณ์แบบไม่มีใครทำได้ดีตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทำครับจำไว้ด้วยนะครับผมท่าที่เท่ต้องหมั่นการฝึกเยอะๆเป็นกำลังใจให้นะเตะให้ครบ180ยังไงก็ถอยหลังครับ คอมเมนต์ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาครับผมคุณอังคณาคอมเมนต์ว่าพี่อยากได้เสื้อพี่ขายที่ไหนอันนี้เขาคอมเมนต์ไหนคอมเมนต์เลยว่า ผมเนี่ย ค่อนข้างเป็นคนชอบเก็บนะครับเอาจริงๆถ้าดูในรอบห้องตอนนี้คือมันจะเห็นเสื้อเยอะมากแต่ไม่ต้องขยับกล้องนะครับเพราะว่าถ้าขยับทิ้งจัดไฟกันชิบหายไว้วอดเลย เดี๋ยวไว้ติดตามเพจไว้นะครับผมซ้ายล่างนะครับซ้ายล่างตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้นะครับผมติดตามเพจไว้นะครับไอธนพลเซิร์ฟสเก็ตนะครับตอนนี้มีทั้งสติกเกอร์นะครับแล้วก็สติกเกอร์คอลเลคชันใหม่นะครับผมอาจจะรุนแรงนิดนึงนะครับแนว metal ชอบกันแน่นอนนะครับผมไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับแฟนเพจตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ใครที่ซื้อก็จะเป็นคนที่ support รายการไปด้วยนั่นเอง คอมเมนต์ต่อไป คุณโฮมสัทธาทิพย์ใช่ไหมคอมเมนต์มาว่าสอน bowl ledge หน่อยครับ bowl ledge เดี๋ยวจัดให้นะครับเร็วๆนี้กดติดตามกดไลค์นะครับ ยิ่งกดไลค์เยอะนะครับคลิปเราก็จะยิ่งอยู่ในสาธารณะมากขึ้นแล้วพอคลิปอยู่ในสาธารณะมากขึ้นคนก็จะมาดูคลิปเราเยอะและผมก็จะมีกำลังใจด้วยนั่นเอง กดไลค์ยังกดไลค์ยังดูมากี่นาทีแล้วดูมาตั้งกี่นาทีแล้วเนี่ยกดไลค์กันด้วยนะ ขอบคุณครับ คอมเมนต์ต่อไป คุณกิตสนพงศ์คอมเมนต์มาว่าถ้าผมมีตังค์ผมจะพาพี่ไอไปเรียนภาษาไทย donate มาได้นะครับผมอยากไปเรียนพอดีเลย <laughs> คอมเมนต์ต่อไป คุณวารินทร์สุพรคอมเมนต์มาว่ารีวิว surf จีรี่หน่อยครับมันดีหรือเปล่าจริงๆจีรี่ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นแบรนด์ที่เริ่มต้นได้ดีมากๆเลยนะครับใครที่มีงบกำลังซื้อจำกัดนะครับผมสามารถซื้อจีรี่มาเล่นได้เลยฟิลบอกมาความรู้สึกตอนเล่นจีรี่เป็นไงบ้าง
มันดีนะครับสมกับราคาในแบบใน rate นี้ที่แบบควรจะเริ่มต้นนะคือว่าโอเคเลยทั้งความแบบแข็งของไม้หรือแบบ truck หรืออะไรคือว่าโอเคเลย
ใช่ไหม ผมกระทืบจีรี่มาแล้วมันไม่หักอะถือว่าโอเคแล้วคุณ ไปกันต่อ คุณใหม่โทรคุณใหม่โทรอะไรวะไม่ได้โทร <laughs> คุณใหม่คอมเมนต์มานะครับว่าน้ำหนักส่วนสูงพี่เท่าไหร่ครับน้ำหนักผม70นะครับผมส่วนสูง180เซนติเมตร โอเคครับคอมเมนต์ต่อมานะครับผมคุณคันชัยใช่ไหมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับสอบถามครับในคลิปใช้กระดานกี่นิ้วครับบอร์ดนะครับมี My Setup อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่อันนี้คือคลิป My Setup นะครับขวาบนอยู่ตรงนี้นะครับกดตัว i ไปดูได้เลยนะครับ My Setup กว้าง10ครับยาว30 32นะครับประมาณ32ไปดูในคลิป Setup นะครับตรงนี้คลิกไปเลย คอมเมนต์ต่อไป จากคุณ NG1 นะครับคอมเมนต์ว่าผมว่าพี่พูดเร็วเกินไปครับฟังแล้วเหนื่อยๆครับแต่ผมก็ชอบพี่มากเลยติดตามอยู่ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมคุณ NG1 จริงๆการพูดเร็วนะครับผมว่าผมเท่แล้วนะแต่เดี๋ยวจะปรับปรุงให้นะครับจะไม่เร็วขนาดนี้แล้ว แต่ก็เท่นะ เท่ครับ คอมเมนต์ต่อมาครับผมจากคุณ UR U ลูลูยูลูลูโฟใช่ไหม คอมเมนต์มาว่ารอบหน้ารีวิวรองเท้าหน่อยครับเห็นเปลี่ยนคู่บ่อยอยู่จริงๆไม่ค่อยเปลี่ยนคู่บ่อยนะครับแต่มันจะเป็นคู่เดิมๆเข้าใจปะมันจะเป็นคู่เดิมๆนะครับที่ผมใส่อันนี้แล้วแล้วก็มาสลับมาใช้คู่นี้อีกนิดนึงแล้วก็มาใช้คู่นี้อีกนิดนึงประมาณนั้นครับไม่ได้ใช้คู่เดิมตลอดแต่ Nike Dunk Low ตัวสีดำครับตอนนี้พื้นขาดแล้วนะครับอาจจะไม่ได้เห็นสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่ากว่าจะซื้อได้มันแพงนะครับคลิปต่อไปเฮ้ยคอมเมนต์ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาจากคุณภูวดลบัวศรี พี่ย้อมสีบุหรี่ยังไง พี่ย้อมสีควันบุหรี่ยังไงครับอันนี้ผมให้ช่างทำนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ พี่จอยแล้วโอเคโฟกัสปะ
ใจคอเริ่มไม่ดี
หนาวอะ สวัสดีครับพี่จอย สีผมของไอ้อะพี่มันคือสีอะไรอะพี่ตอบคนดูหน่อยเนี่ยผมอัดอยู่ตอนนี้
มันเป็นสีเทาม่วงอะค่ะ
เทาม่วงพี่จอยบอกเข้าไปว่าเราใช้เวลาทำกันกี่ชั่วโมง
10 ชั่วโมงเอง
10 ชั่วโมงเองใช่ไหมง่ายๆนะใช่ป่ะนั่นแหละครับคุณผู้ชม ประมาณนั้นนะครับผมคุณผู้ชม สีเทาออกม่วงนะครับ ไปกันต่อ คลิปต่อมาครับผมจากคุณทิติกรสอน power slide snap หน่อยครับมีคลิปอยู่นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับนี่รูปนี้นี่รูปนี้เลยคลิปแบบนี้นะครับกดตัว i ขวาบนได้เลยนะครับตรงนี้วิธีการง่ายนิดเดียวนะครับขอแค่ดูคลิปแล้วก็กด Subscribe เนี่ยถ้าสมมติว่าดูคลิปใช่ป่ะแต่ไม่ Subscribe อ่ะทำไม่ได้นะ ต้องกด Subscribe ด้วยนะครับ Subscribe ด้วยนี่ตรงเนี้ย sub ลงไปกดข้างล่างกับปุ่มสีแดงกดเลย คอมเมนต์ต่อไปครับขอบคุณครับ จากคุณ vivo vivo คอมเมนต์มาว่าเขียงทำขายไหมครับจริงๆตอนนี้ภูทำเขียงขายอยู่นะครับผมแฟนเพจอยู่ตรงนี้นะครับผมทักไปได้เลยนะครับสอบถามเรื่องเขียงนะครับทักไปได้เลยนะครับเทลการ์ด ของคนดี คอมเมนต์ต่อมาจากคุณ SNP นะครับผมคอมเมนต์มาว่าบอกของพี่ซื้อที่ไหนเหรอครับของผมนะครับซื้อในกลุ่ม surf skate custom นะครับตรงนั้นเราก็แบบไปดูได้เลยนะครับว่าเราอยากได้อะไรส่วนใครอยากได้ของแบบผมนะครับก็เอาวิดีโอของผมนะครับไปลงในกลุ่มนั้นแล้วก็บอกว่าอยากได้แบบในคลิป My Setup อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ บอกว่าเอาแบบเนี้ย เดี๋ยวมีคนมาขาย คอมเมนต์ต่อมาจากคุณนิกนะครับคอมเมนต์ว่าอ๋อคนไทยเปล่า Great tutorial and cool hairstyle thank you นะครับขอบคุณครับ thank you bro โอเคอันต่อไปนะครับ จากคุณนัชพลคอมเมนต์มาว่าสงสารพี่ครับยุงชโรมสปอนเซอร์ยากันยุงต้องเข้าแล้วจริงๆเข้าได้นะครับ จะโปรโมทยังไงเนี่ย <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับจากคุณนัชพลนะครับมาแล้วครับมีคำถามนะครับพี่ไอผมล้างลูกปืนแล้วอัดแล้วฉีดจาระบีแล้วทำไมมันฝืดๆล่ะครับจริงๆอาจจะล้างผิดนะครับหรือว่าแบบตอนที่เราล้างไปแล้วเราอาจจะแช่น้อยเกินไปลองทำใหม่นะครับแล้วก็หมุนออกนะครับสะบัดกวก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 ดีๆนะครับกวกดีๆนั่นมันได้ครับมันได้ของผมยังลื่นอยู่เลย คอมเมนต์ต่อมาครับผมจากคุณดวงกมลไหมทองนะฮะคอมเมนต์มาว่าหนูอยากให้พี่แจกเซิร์ฟสเก็ตอะเซิร์ฟนะครับแจกแน่นอนแต่จะแจกกิ่งรางวัลอันนี้นะครับเดี๋ยวรอดูตอนครบ 100,000 คนติดตามนะครับเดี๋ยวจะทำแจกให้แน่นอนครับมีเซิร์ฟสเก็ตแจกแน่นอนเพราะว่าลูกค้าที่ส่งมารีวิวตอนนี้มีเยอะมากเลยนะครับแล้วก็อยากจะแจกมากเลยมี skateboard street ด้วยนะครับใครสนใจอยากได้แผ่นสเก็ต street นะครับนี่ ก็สามารถติดต่อ S Project ได้เลยนะครับแผ่น street อันนี้เราก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ คอมเมนต์ต่อไป100,000 คนติดตามแล้วทักมาเตือนผมด้วยนะครับว่าเอ้ยคอมเมนต์เตือนด้วยนะว่าแบบพี่100,000 คนแล้วแจกเซิร์ฟสเก็ตด้วยนะ ตามนี้นะครับ พี่ครับพี่รีวิวลูกปืนของตัวระหว่าง Bone Switch เซรามิกราคา 5,000 กว่ากับ Bone Switch เซรามิกราคา 3,000 ในราคานี้พอใช้งานเทียบกับ Bone Switch ได้ไหมครับ จริงๆผมอยากทำให้นะครับเดี๋ยวผมลองไปติดปรึกษากับ Sponsor แล้วเดี๋ยวทำคลิปออกมาให้นะครับ จากคุณพงวรินทร์คอมเมนต์ว่าอยากให้พี่เอาบอร์ดแบรนด์ Robot ใส่ Waterbone จริงๆผมต้องขอบอกเลยนะครับว่า Robot เนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับที่เป็นแบบคล้ายๆกับสไลด์นะครับเพราะฉะนั้นการเล่นมันจะง่ายและมันจะ smooth อยู่แล้วเราไม่ต้องใส่ Waterbone ก็ได้หรือว่าถ้าสมมุติว่าเรามีแค่ deck ของ Robot ใส่ Waterbone ได้ไหมจริงๆใส่ได้ครับแล้วก็ feel การเล่นมันก็เหมือนกับอะไรที่ใส่ Waterbone นะครับ feel เหมือนกันหมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับความใหญ่ถ้าสมมติว่าใหญ่มันก็อาจจะ carve ได้แน่นขึ้นนะครับประมาณนั้นเล็กก็ไวขึ้นแต่ก็อาจจะ balance ไม่ดีเพราะฉะนั้นเลือกบอร์ดให้เข้ากับ Waterbone ด้วยนะครับใครที่ใช้ Waterbone นะครับซื้อจากเพจ Waterbone Thailand เท่านั้นนะครับผมมีปัญหาก็สามารถเคลมได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาจากคุณอั๋นใช่ไหมชื่ออันหรือชื่ออั๋นนะแต่มาคอมเมนต์บ่อยมากๆเลยนะครับ you are so cute thank you นะครับผมขอบคุณมากๆเลยเห็นมาคอมเมนต์บ่อยๆมากๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะคอมเมนต์ตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับขอบคุณมากนะ สุภกิจกางเกงซื้อที่ไหนครับจริงๆกางเกงของผมซื้อได้ตามทั่วไปเลยนะครับ search คำว่ากางเกง legging นะครับก็สามารถซื้อได้อันนี้หมายถึงกางเกงตัวในเดี๋ยวจะขึ้นรูปแบบนี้ให้ดูนะครับกางเกงตัวข้างในที่เป็นขายาวนะครับผมก่อนใส่กางเกงขาสั้นอีกทีหนึ่งตัวนั้นหาซื้อได้ตามทั่วไปเลยนะครับมีขายนะครับผมราคาไม่แพงมากนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับผมคุณนัชพลนะครับคอมเมนต์ว่าคนแถวนั้นไม่ด่าเหรอครับตอน snap เพราะว่า snap ดังเกินจริงๆถ้าด่าก็พร้อมบวกครับ คอมเมนต์จากคุณ Exit Lag นะครับผมคอมเมนต์ว่าอลังกะแตงอลังกะตอง65กับ70ต่างกันเยอะไหมครับกับเรื่องความเร็วกับเรื่อง snap จริงๆผมต้องขอบอกเลยนะครับว่า65เนี่ย snap อาจจะเสียงดังดังแบบแหลมๆนะครับโทนสูง แต่70 snap ดังแต่โทนต่ำเข้าใจปะต่ำคือกรืด สูงคือกืดอ่ะแตกต่างอ่ะมันจะแบบนั้นนะครับแล้วก็ด้วยความสูงนะครับพอล้อยิ่งใหญ่ปุ๊บบอร์ดเรายิ่งตัวยิ่งสูงขึ้นเราอาจจะเตะ kickflip ได้นะครับเพราะว่ามันสูงขึ้นมันจะมีช่วงเวลาเตะแล้วก็ช่วงเวลากว่าจะแป๊กลงไปโดนพื้นเนี่ยค่อนข้างนานนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะต่างในส่วนนี้ต่างกันเยอะไหมจริงๆก็ต้องตอบเลยว่าพอสมควรครับพอสมควรเรื่องความเร็วอันนี้ไม่ต่างนะครับเรื่องความเร็วอันนี้ไม่ต่างอยู่กับการปั๊มล้วนๆเลยนะครับอยู่ที่ truck และอะแดปเตอร์ของตัวคุณที่เล่นส่วนเรื่อง snap ก็ต่างที่บอกไปเลยนะครับผมคอมเมนต์ต่อไป พอเขาคอมเมนต์อันนี้กันใช่ไหม เปิดเพลงให้ฟังหน่อย เพื่อนกูเว้ย แล้วด่าจริงๆไม่ได้ด่ามั่วแล้วก็ไม่ได้เอาคนที่ไม่เกี่ยวข้องมาด่าด้วย ไอสัตว์เอ้ยมาด่ากูมั่วเดี๋ยวมึงได้ล่วงไอเวส
Two two three แล้วก็ take from me ดูสามทีแล้วก็ say amen อยู่กับแก๊งพวกก็ make that เพลง
ประมาณนั้นครับนี่เดี๋ยวก็หาว่าแบบไม่ได้ทำเพลงเองหรือเปล่านี่เดี๋ยวให้ดู เนี่ย <laughs> เปิดในโปรแกรมที่ทำเลยอะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับจากคุณ FHHCHMK นะครับคอมเมนต์มาว่าทำไมทาเล็บครับ เพราะว่าไงเดียมันเท่ครับจริงๆโลกสมัยนี้นะครับทั้งเรื่อง gen เรา gen ใหม่นะครับเด็กรุ่นใหม่หรือว่าเอาจริง everyone เลย everybody เลยทุกคนเลยนะครับจะทำอะไรมันขึ้นอยู่กับตัวของเขาว่าถ้าเขาทำแล้วเขามั่นใจอันนั้นคือโอเคแล้วครับสำหรับเขาคือโอเคแล้วเราไม่ต้องไป complain หรือว่าแบบเอ้ยคุณไปจัดว่าแบบคุณแม่งทำสีเล็บมึงแม่งเป็นเกย์หรือคุณแม่งเป็นตุ๊ดอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับทั้งนั้นเลยนะครับผมเพราะทั้งยุคนี้นะครับ LGBT หรือว่าเพศทางเลือกทั้งหลายนะครับผมมองเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับมาตรฐานคนเราทุกอย่างอยู่บนผืนเดียวกันเพราะฉะนั้นทุกคนคือคนเหมือนกันครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับผมรองเท้ารุ่นไหนล่ะครับจริงๆผมชอบใช้ Nike Dunk นะครับ Nike Dunk Low นะครับผมแล้วก็ Jordan Low เล่นบอร์ดได้นะครับทรงรองเท้าเนี่ยผมจะต้องบอกเลยว่าทรงรองเท้าเนี่ยผมจะต้องบอกเลยว่าคุณทุกคนเลยนะครับควรจะใช้รองเท้าที่เป็นพื้นแบนแบบนี้ เหมือนให้เท้าเราโดนบอร์ดถ้าสมมติว่าเราใช้รองเท้าที่มันเสริมส้นแล้วเราเอามาเล่นบอร์ดอาจจะล้มได้นะครับอันนี้เตือนไว้เลยนะครับแนะนำนะครับเตือนไว้นะครับแนะนำให้เป็นพื้นแบบนี้นะครับ คอมเมนต์จะสุดท้ายแล้วคอมเมนต์สุดท้ายนะครับที่น้องฟิลคัดมา แนะนำล้อยี่ห้อนี้65กับ70หน่อยครับขนาดใช่ไหมจริงๆผมแนะนำตามที่หลายๆคนใช้เลยนะครับเอาตามที่ถนัดนะครับ65ผมว่าเหมาะสำหรับคนที่เน้นปั๊มเน้น snap แล้วก็อยากได้ความพอดีที่ไม่สูงมากเกินไปสำหรับตัวบอร์ดกับตัวล้ออันนี้คือล้อนะครับอันนี้คือล้อกับตัวบอร์ดไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไปผมแนะนำ65ครับแต่ถ้าใครที่สนใจ70นะครับผม70ถามว่ามันมีต่างกันแค่ไหนนะครับความสูงเพิ่มนะครับเราสามารถเตะ trick ได้ง่ายนะครับผมแล้วก็มันก็จะ smooth กว่าด้วยเวลา snap มันก็ดังกว่าด้วยนะครับยิ่งล้อดังยิ่ง A เยอะยิ่งดังนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับสมมติว่าใครที่ใช้ล้อ65หรือใช้ล้อ70หรือว่าใช้ล้อที่ใหญ่กว่านะครับแล้วแถวบ้านมีหินค่อนข้างเยอะนะครับหลายๆคนประสบปัญหาโดนหินล้มผมแนะนำนี่เลยครับ Shark Wheel นะครับจาก Surf Skate Now นะครับผมนี่คือร้าน Surf Skate Now นะครับ IG สามารถทักไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับนี่ Surf Skate Now เพิ่งส่งมาให้เลยนะครับสำหรับ Shark Wheel นี่ตัวนี้นะครับผมความแข็ง 78A ครับความใหญ่ 72 ไม่มีผลต่อการเล่นนะครับมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากๆเลยนะครับว่า ล้อ Shark Wheel กับล้อธรรมดาต่างกันมากแค่ไหนจริงๆผมบอกเลยนะครับว่าไม่ต่างนะครับ snap เหมือนกันเป๊ะนะครับแถมดีกว่าด้วยเพราะว่าพอมันโดนหินนะครับมันจะทำให้เราไม่สะดุดนะครับผมเป็นเรื่องที่ดีนะครับนี่เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะไปเปลี่ยนเป็นใช้เป็นล้อหลักแล้วนะครับตัวเก่าที่ผมไม่ค่อยได้ใช้ออกคลิปบ่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบสีใสเท่าไหร่นะครับนี่พี่เขาก็เลยส่งตัวนี้มาให้นะครับเป็นสีดำก็น่าจะได้ใช้บ่อยนะครับผม โอเค คลิปก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบใครถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์กับวรกชนวิลก็ channel ด้วยนะครับผมใครอยากให้ตอบคำถามอะไรนะครับคอมเมนต์ด้านล่างนี้ไว้นะครับสัญญาจะมาทำคลิปแบบนี้อีกนะครับจะมานั่งตอบคอมเมนต์นะครับจริงๆคลิปแบบนี้ถ่ายง่ายแล้วก็สนุกด้วยนะครับเราได้คุยกับคุณผู้ชมเลยครั้งหน้าคอมเมนต์ข้างใต้นี้เยอะนะครับก็จะทำออกมาให้ดูกันนะครับผมคอมเมนต์กันไว้นะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้านะครับผม วันจันทร์นะครับกทคลิปนั้นจะสนุกมากๆเลยนะครับทั้งโดรนทั้งอะไรนะครับผมไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับผมวันนี้จบเพียงเท่านี้กันเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะก่อนจากกันไปใครอยากได้ skateboard ดีๆนะครับผมแผ่น deck นะครับแผ่นดีแบรนด์ไทยบอร์ดแผ่นอะไรโคตรดีนะครับ S Project ครับ นี่แหละครับ S Project ทักไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับแผ่นนี้เขาดีจริงๆแล้วก็นี่ครับ ล้อนะครับ Shark Wheel ติดต่อไปได้เลยครับ Surf Skate Now นะครับผม นี่เช่นเดียวกันนะครับวันนี้จบเพียงเท่านี้กันเจอกันคลิปหน้าครับแกงๆ See you.
เฝ้าเล่นบอกเมียของมึงน่ะมาเฝ้าเล่น I ain't no พวกกูไม่เกนอยู่ที่เดิมทำไม่เต็ม I can say ได้แค่ fall blame ลงมือทำไม่ได้เว้าเล่น I ignore พวกกู fall win ที่ไม่สนพวกกูไม่จริง How you feel แล้วมาลองดี YGG นะกู